สวัสดีค่ะ น้องเต้าทุกคน พี่แตงกวามาแล้วค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ของเรา เนื่องจากเห็นช่องเพื่อนบ้านของเรานะคะ เขาทำคอนเทนต์แนวเรื่องแปลกในเกมซากุระกันหลายช่องมากๆ ก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ แต่บอกก่อนว่าไม่มีสาเหตุให้นะคะ ต้องไปสันนิษฐานเอาเอง ซึ่งเวลาปกติเนี่ย ถ้าเราวาร์ปไปยังสถานที่ต่างๆในเกม มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันมีอยู่ที่หนึ่งค่ะ ถ้าเราวาร์ปมาจากบริเวณที่ไกลกว่า มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม นั่นก็คือโรงพยาบาล ให้สังเกตที่ขาค่ะ ที่อื่นเนี่ย ถ้าวาร์ปไปจะทิ้งตัวลงไปตามปกติ แต่ที่โรงพยาบาลที่เดียว ถ้าเราวาร์ปมาจากที่ไกลๆ มันจะเหมือนลื่น แบบเมื่อกี้เลยค่ะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่พี่มองว่ามันแปลกดี แล้วน้องๆล่ะคะ คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่าพื้นตรงนี้เนี่ย มันลื่นกว่าบริเวณอื่นๆกันนะ อวตารผู้หญิงเนี่ยคือตัวเอกของตอนเดียวจบในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย